โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัย และนำสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ทั้งยังได้รับชมวิดีโอประมวลภาพ ทบทวนบุญเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา และวิดีโออวยพรวันเกิดสำหรับกัลยาณมิตรที่มีวันคล้ายวันเกิดในเดือนสิงหาคม พร้อมมอบของที่ระลึก จากนั้นเป็นพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา โดยมีประธานกล่าวคำถวายประทีปได้แก่กัลยาณมิตรปัญญาวี กัลยาณมิตรเจเรมี่ กัลยาณมิตรยัสมิน และกัลยาณมิตรเจมส์ คาน พร้อมทั้งได้น้อมถวายประทีปและปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้ส่งมอบประทีปให้กับประธานจุดประทีปเอก และคณะประธานรอง เพื่อร่วมกันจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาอย่างพร้อมเพรียง ทั้งยังได้แจ้งข่าวกิจกรรมงานบุญ ที่จะได้ร่วมกันสร้างในอนาคต พร้อมทั้งให้โอวาทอันทรงคุณค่า เพื่อเป็นแรงบันดาลใจแก่สาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน จากนั้นเป็นพิธีอธิษฐานจิตบูชาข้าวพระ และถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยจิตเลื่อมใส และในเวลา 22:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น ทุกท่านได้พร้อมใจกันเข้าร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกาย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN และในช่วงท้าย ทุกท่านได้ร่วมแรงร่วมใจ เป็นอาสาสมัคร ช่วยกันเก็บงานด้วยความปิติและเบิกบานใจ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง